ถ้าใน
หน้าตาหวานจะตาย
ทีวีนะ ละครไทยสมัยใหม่เนี่ย พวกเมียน้อยนางโกงเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
สวยกว่าใครเขาหมดเลย
นี่มึงคัดมาปะเนี่ย
ผมคัดมาแล้วบอกว่าพระเอกหล่อขนาดนี้
เออ
นางเอกสวยขนาดนี้
เหลือนางร้าย
นางร้ายเนี่ยมันต้องสวยที่สุดสวยกว่านางเอก
โอ้ถ้าถูกใจ เดี๋ยวเองได้ต่างหากด้วย
จริงไหมเนี่ยเฮีย
เดี๋ยวเราให้สวยจริงนะ
สวยที่สุด
ไอ้นางเอกสวยแล้วแต่มันเรียบร้อยไปไม่ค่อยชอบ
ผู้ชายมันไม่ชอบคนเรียบร้อยหรอก
เออมันหวานหวานไป
นางร้ายนี่มันต้องสวยกว่านางเอกไม่งั้นพระเอกมันจะนอกใจได้ยังไง
เอาแบบสวยๆนะ
สวยไม่ต้องห่วงหรอก
อุ้ย
บอกเลยนะว่า นางร้ายคนนี้ความสามารถแพรวพราวมาก
จริงป่ะ
รำร้องสวย
จริงป่ะเนี่ย
จริงๆ
ไอ้ลำร้องไม่เท่าไหร่อีเมื่อกี้มันลำร้องไปแล้ว อันนี้ต้องขอแบบหน้าตาแบบแซ่บๆเลย
โหแซ่บมาก
พี่ชอบคนแซ่บๆ
พี่ดูให้ได้พี่ดูนี่เผื่อพี่เป็นป่าเลี้ยงเขาเลยนะ
นางโกงเลยนะ
นางโกงเนี่ย
นางร้ายเนี่ยนะ
นางร้ายอ่ะ
หมายัง
มาแล้วนั่งข้างพี่ อะไรพี่
คุณช้างคุณแผนอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่
กินเลี้ยงอีกไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อันนี้นางนางร้าย
ใครนะ
นางร้าย
คิ้วมันให้กูเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างเดียวเลยอ่ะ ลิเกเขาเล่นมาลืมลืมลืมไอ้นี่ออกมาตดท้องช้างเลย เฮ้ยโอ้ดุซะด้วย
อย่า อย่าไปนินทามันมันนิด
ดุอะ
เออ ทะเลาะกับผัวมันยังถลกหนังหัวตัวเองทิ้งเลยนะ
อามโอ
อะไรเนี่ย
มาอดอว
เขาร้องเพลงส่ง
อยู
อ๋อเพ่ลงไทยเดิม
คนเดียว
ใช่ครับ
อ๋อโอ้ยลิเกนี่จริง
ไอ้อาวเปียว
ลิเกดี
อัวอีออก
ฮะ ฮะ
ออกไอ
ฮะ สวยมาก
เป็นไง นี่ฮะ
นั่งให้
พระบิดา
โอ้โห
ไม่ชอบคนดีๆเหรอเพคะ
มันรับอยู่ศาลหลักเมืองมั้ยเนี่ย
สวย
ไม่ใช่ไหม
อกอาจพี่เอฟอองอูดอีไน
หูกูไม่ดีป่ะวะ
อีไน อบแอ
ส่งเหรอ
เพราะมาก
ไอ้คุณนะ
ครับ
กูว่ากูเป็นคนฟังไทยเดิมไม่รู้เรื่องอะ
ทำไมอ่ะ
ยุคนี้ยุคใหม่แล้ว
ยุคไม่
ลิเกเขาเล่นแสงสีแล้ว
เออ
คุณน้าไปบอกให้นาลิเกคุณน้าร้องเพลงดีกว่า
ร้องเพลง
ไอเพลงไทยเดิมเอื้อนเออเออเออผมฟังไม่รู้เรื่องเมื่อกี้ฟังยังไงก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่ชอบ
ร้องเพลงเลย
เอาแบบวัยรุ่นวัยรุ่นเลย
เออแบบร้องเพลงเลย
อีหนู จัดให้เขาหน่อยเขาขอมาวัยรุ่นวัยรุ่น
อกเอียมันอ้วยอ๋ออะอกเอียมันอ้วยอ๋อเอีย อกเอียมาอ้วยอ๋ออะอกเอียมาอ้วยอ๋อเอียเออะเอียอกเอียมาอ้วยโอ้ยเอฟอา
เออ
เฮ้ย
โอ้ยเอฟเอ็งแม่อังอะเกงเอาเมียอาอ้วย
เฮ้ย
ยไอ้ความโมยไอ้ความอ้วยไอ้ไอ้เองอันอ้วยไอ้เป็นไอ้โยดเอาว่าเอาเมียมาเอาปอกเอามาเอาไม่เอาไม่ไม่เก็บเอา
เฮ้ย เล่นมากกูเนี่ย
งัดไหมคุณนะ
ไว้ ไอ้ไหน ไอโอด
กูฟังอยู่
ไอดอดอีกาอีกยังโอด
เฮ้ยเฮ้ย
ไอดออ้างหน้าทางนางโนดต้องเมียพี่อดไอต้องไปอดอันเมียจะตายจริงอี
เชื่อ
ไม่อาอกเอียอา
อกเอียเว้ยอ่ะอ่ะอกเอียเว้ยอ่ะเอียอกเอียเว้ยอ่ะอ่ะอกเอีย
อกเอียไว้อ่ะ
กูติดมันไปแล้วเนี่ย
อืม
ไอ้หนู ขอจับมือที โอ้ดีใจจริงๆได้เจอลิเกอังกฤษ
อืมอังกฤษที่ไหนล่ะ
มึงพูดอะไรโอ้เอียเอียโอ้อ๋ออะไรอ่ะ
จริงๆแล้วอ่ะเมื่อก่อนมันสวย
เออ
แต่อีนี่ลิ้นไก่มันสั้น
ลิ้นไก่สั้น
ใช่
อีนางเอกเมื่อกี้หนวดเฟิร์มเลย อีนี่ออกมาลิ้นไก่สั้น
ลิ้นไก่สั้น
ลิเกมึงมีอะไรสมประกอบบ้างเนี่ย
เอ้าก็คณะนี้ไง
แล้วกูจะไปฟังมันรู้เรื่องเหรอเนี่ย
ฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมไปล่ามแปลให้
เออ จริงไหมเนี่ย
จริง
สวัสดีค่ะคุณน้า
เฮ้ย
สวัสดีจ้ะคุณนา
อะ
วันนี้หนูแองงัวอวยไหมคะ
วันนี้หนูแต่งตัวสวยไหมจ๊ะ
อะไร
เนี่ยแองงัวอวยเนี่ยงัวอวยอย่างเดียวเลย
เอ๊ะแต่งตัวสวยๆเนี่ยไก่ยั่วหัวเดียวเลย ไม่ต้องไปแล้วกูฟังลูก
เอ้า
หนูเอออ่ำโอก
ชื่อสามโคก
อ่ำโอก มีอัว
เฮ้ย
เออว่าเอฟออง
โอ้โหไม่
โอ้ยังไม่มาเลยเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
มันออกอัวปากอิ่มอัวมาด้วยเลยเอ๊ะ
คุยกับมันหน่อยสงสารมัน
อีเวนพูดธรรมดายังไม่ชัดแล้วมากระซิบอีก
เอ็นอัวรู้ไหม
ฮะ
เอ็นอัวรู้ไหม
มันพูดว่าอะไรวะ
เห็นผัวดูไหม
อ๋อ
เนี่ยวันนี้น่าจะอัวไว้จะไปดูอ่างอีกัน
หนังผี
เออแหละ
โอ้ย